เดี๋ยวจะเข้ารายการแล้วครับสปอตไลท์ตัวด้านหน้าครับ
ครับขณะนี้เวลา 18:20 น.
ครับก็ต้อง
นะครับ
กราบนิมนต์ท่าน
พอดีพอดี
พระอาจารย์ปลัดณรงค์ฤทธิ์เลยครับผม
ทางนู้นเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ พร้อมแล้วนะครับครับพี่น้องที่เคารพครับต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจ เพื่อที่จะฟังการเสวนาธรรมกล่าวความรู้สึกที่มีงานนี้เกิดขึ้นนะฮะซึ่งกับผมเองในฐานะเป็นฆราวาสก็ได้น้อมนำได้แสดงความศรัทธาความอดทนพร้อมที่จะเดินก้าวไปตาม พระสงฆ์ที่มีความรักพระพุทธศาสนามีความรับผิดชอบมีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลและจิตอาสาอย่างหาที่สุดมิได้ในวันนี้ซึ่งต่อไปก็จะได้กราบนิมนต์ทั้ง5รูปได้ดำเนินรายการเสวนาธรรมเป็นลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ขอรับ
ขอโมทนา ขอบคุณอาจารย์วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์ โฆษก ที่มีคุณภาพ ในสายตาของอาตมาภาพคนหนึ่ง มีคุณภาพทั้งทางด้านเสียง มีคุณภาพทั้งทางด้านจิตใจ ถือว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก ที่เสียสละมาทำหน้าที่ ส่งเสียง ที่ไพเราะแล้วก็มีสาระให้กับพวกเราได้สดับรับฟังกันเป็นประจำขณะนี้เนี่ยหลายท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าอาจารย์วิทยาวงศ์กาฬสินธุ์ตอนนี้ เจ็บป่วยอยู่ ถึงใส่แว่นตาสีดำ เนื่องจากว่าเพิ่งจะไปยิงแสงเลเซอร์มาปกติแล้วผู้ที่ไปยิงแสงเลเซอร์ สายตามาเนี่ยจะไม่สามารถออกงานในลักษณะนี้ได้ มันเป็นอันตรายต่อดวงตาอย่างมาก แต่ด้วยเพราะเหตุว่า ความรักในงานในหน้าที่ ก็ยอมเสียสละเสี่ยงที่จะมาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ต้องขอชื่นชมอาจารย์วิทยาไว้ณโอกาสนี้ด้วยพวกเราช่วยสาธุอนุโมทนากับอาจารย์วิทยากันสักครั้งหนึ่ง นะอาตมาภาพเองขอชื่นชมในนามส่วนตัว ตอนนี้ก็จะขอนำเข้าสู่รายการเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอน้อมนมัสการกราบคารวะ ต่อพระมหาเถระ คือกรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งเป็นองค์กรปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ และชาวพุทธทั่วราชอาณาจักรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ขอน้อมนมัสการเจ้าของพื้นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวรมุนี เจ้าอาวาส วัดพระธาตุพนม ในตำแหน่งเจ้าคณะพระสังฆาธิการสูงสุดในจังหวัดคือเจ้าคณะจังหวัดนครพนมด้วยความเคารพ นมัสการหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อพระครูอนุสรณ์ธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดเหนือจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยความเคารพและพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพครับ กระผมและอาตมาภาพในนามของ สื่อครบวงจรของคณะสงฆ์คือมหาเถรสมาคม DDTV ขอนำสู่รายการเสวนา เพื่อมาทำความเข้าใจกับญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมงานที่วัดพระธาตุพนมแห่งนี้ ได้ทราบถึงเหตุผล และความจำเป็น ที่จะต้องมีสถานีโทรทัศน์ DDTV และสื่อวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม ทั่วประเทศ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาสังคมไทยของเรา ได้ถูกครอบงำแบบเบ็ดเสร็จโดยสื่อ มาเป็นระยะเวลาหลายสิบปี สื่อที่มีลักษณะที่มอมเมาผู้คนในสังคม เราเห็นอยู่ดาษดื่นเห็นอยู่มากมาย แต่สื่อที่จะนำผู้คนออกจากความมอมเมาลุ่งหลง ช่างหาได้ยากเหลือเกิน DDTV นั้นเกิดขึ้น เพราะพระภิกษุสงฆ์ที่ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั่วประเทศ มีพระเถระครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่บนนี้เป็นต้น เป็นผู้ริเริ่ม ทำสถานีวิทยุกันขึ้นมา เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยใจรัก จนนำไปสู่มวลมหาประชาชนที่มีศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอย่างที่เราเห็นภาพกันในวันนี้เป็นต้น ด้วยเหตุนี้เองพระมหาเถระ ในสายปกครองคณะสงฆ์สูงสุดของประเทศคือกรรมการมหาเถรสมาคม ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ได้เล็งเห็นคุณค่าที่เกิดขึ้นตรงนี้ ของพระภิกษุสงฆ์ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ ธรรมะทางสถานีวิทยุกระจายเสียง จึงได้แผ่บารมีเมตตาปกป้องคุ้มครองให้กำลังใจ ด้วยการ ออกเป็นมติของมหาเถรสมาคมรับรองสถานีวิทยุ ของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ตรงนี้และอีกหลายๆจังหวัด ให้ขึ้นตรงต่อ คณะทำงานที่จัดตั้งโดยกรรมการมหาเถรสมาคม เป็นสถานีวิทยุของคณะสงฆ์อย่างถูกต้อง เป็นที่มาของกำลังใจของครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่บนนี้ที่จะได้มาแสดงความรู้สึกและเราจะมาคุยกันถึงอนาคตข้างหน้า ของพระพุทธศาสนา ในประเทศชาติบ้านเมืองของเรากันว่าอนาคต เรามองเห็นอะไรกัน และเราจะทำอะไรกันให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนี้ร่วมกัน อาตมาภาพในฐานะเป็นสื่อของคณะสงฆ์ มองเห็นอนาคตชัดเจน ภาพวันนี้ น่าจะเป็น จุดเริ่มต้นจุดประกายที่สำคัญสูงสุดที่กำลังจะมาและกำลังจะเกิดบนผืนแผ่นดินไทยของเรา เบื้องต้นตรงนี้ผมอยากให้ท่านพระอาจารย์สอนเพชร ผมอยากจะทราบเหลือเกินว่าญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย มีที่มาที่ไป มีเหตุ มาอย่างไรช่วยประกาศให้กระผมและก็ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังชมอยู่ทั่วทั้งโลกขณะนี้นะครับ170กว่าประเทศได้ทราบสักนิดนะครับท่านอาจารย์สอนเพชรครับ
ครับก็ขอโอกาสนะพระเถรานุเถระนะครูบาอาจารย์ทุกๆรูปแต่ก่อนอื่นที่จะไป รู้ว่านะครูบาอาจารย์มาจากที่ไหนแล้วก็ต้นกำเนิดของงานฉลองพระชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรามาจัดกันที่พระธาตุพนมณที่แห่งนี้โดยการปรารภเหตุเป็นมาอย่างไรและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำไมจึงเลือกที่พระธาตุพนมณที่แห่งนี้ก็ควรจะมีครูบาอาจารย์ท่านได้บอกกล่าวเล่าให้เราได้ทราบกันแต่ผมกับผมเนี่ยนะถึงจะเป็นหนึ่งในคณะทีมงานที่เริ่มต้นในการนะจัดงานครั้งนี้พระอาจารย์แต่ก็ยังไม่รู้ว่าโยมทั้งหมดจริงๆนั้นมาจากที่ใดนะเพราะว่าที่โทรเข้ามาแจ้งเนี่ยก็มาจากหลายๆที่ตรงนี้ขออยากทราบนิดหนึ่งคนโยมนะไล่มาตั้งแต่จังหวัดที่ไกลสุดนะใต้เลยทีเดียวนะไม่รู้ว่าจะพอมองเห็นกันหรือเปล่านะถ้ายังไงถ้ามองไม่เห็นกล้องก็ส่องหาเอาเองก็แล้วกันแต่ทราบว่ามานะไกลสุดที่ใต้นี่ก็คือสุราษฎร์ธานีนะขอเวลาตรงนี้สักหน่อยหนึ่งสุราษฎร์ธานีมีมากี่คนยกมือหน่อยโยม โอ้โหก็คงจะอยู่ไกลนะ <laughs> โยมดอนอยู่ไหนเนาะสุราษฎร์ธานีเดินทางมาตั้งแต่วันที่9พระอาจารย์และก็มาที่แจ้งเข้ามาใน2รถตู้นะขึ้นมาจากสุราษฎร์ธานีนั้นไกลสุดและก็ภูเก็ตนะก็คงจะยกมือไม่เห็น ชุมพรก็โทรกันประสานกันเข้ามาเอาทีนี้เอามาในเขตภาคอีสานใกล้ๆนะในภาคอีสานใกล้ๆนี้เสียก่อนก็แล้วกันเอาจังหวัดเลยนะที่ว่าไกลสุดไกลกว่าสุรินทร์ยกหน่อยเลยอยู่ที่ไหนบ้าง สูงๆเลยเลยเลย นะอย่ายกเลยนะยกสูงๆโอ้ทางฝั่งนู้นนะพระอาจารย์เลยนี่อยู่ไกลสงสัยมาทีหลัง ฟังทางนู้นนะท่านพระอาจารย์สมบัตินะเป็นผู้ที่นำมาและก็ท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโลนะขออนุญาตยืนกันแล้วกันครูบาอาจารย์ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนครับนะพระอาจารย์สมบัตินะและก็ท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์ณวัดบ้านฟากนานะ จำสมณศักดิ์ท่านไม่ได้เอาชื่อวัดก็แล้วกันนะครับและก็ครูบาอาจารย์หลายท่านที่นำมาท่านอาจารย์นิรุตนิติสาโลนั่นก็เป็นแกนนำจากจังหวัดเลย พูดเหมือนกับนักการเมืองเลยนะแกนนำ <laughs> เอาเป็นพระนำมากันแล้วกัน <laughs> นะเป็นองค์ที่นำมาคนโยมนะเอาทีนี้นะที่ไกลรองลงมาก็คงจะเป็นจังหวัด สุรินทร์ไหนสุรินทร์ยกมือหน่อยสุรินทร์นะเอาสูงสูงสุรินทร์มีธงก็ยกธงขึ้นมา ธงขาวโบกสะบัดอยู่ทางฝั่งนู้นข้างหลังอยู่ไหน โอ้มากัน40กว่าคันรถหลังสุดเอ๊ะมาถึงก่อนเขาทำไมได้ไปอยู่หลังสุดเนาะสุรินทร์ <laughs> กลุ่มอยู่หลังสุดตรงนู้นนะมีจังหวัดสุรินทร์และก็นะทางจังหวัดของหนองบัวลำพูท่านปลัดนะปลัด จังหวัดหนองบัวลำพูนำมาถึงตั้งแต่6 โมงเช้ายกมือหน่อยหนองบัวลำพูนะอยู่ไหนบ้างมาก่อนได้นั่งหน้าหรือเปล่าโอ้ตามสูตรหนองบัวลำพูนะที่มาก่อนใครนะท่านปลัดนำมาหลายคันรถเช่นเดียวกันนะปลัดจังหวัดนำมาเองหรือปลัดอำเภอเนี่ยไม่มั่นใจแต่ว่ารู้ว่าเป็นปลัดนะเอาเป็นสุรินทร์นะและก็จังหวัดเลย เท่าที่รู้กันและก็มาหลายจังหวัดเอาสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะจังหวัดกาฬสินธุ์ยกมือหน่อยจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้โหกาฬสินธุ์นี่ยึดพื้นที่นะ <laughs> สาธุเลยโยมสาธุ สาธุนะกาฬสินธุ์
เจ้าถิ่นด้วยเจ้า
101นะคุณโยม101 101สาธุให้101หน่อยมาเยอะอยู่พอสมควร เอามหาสารคามอยู่ตรงในจุดไหนมหาสารคามเอาฝั่งขวามือเขามาฝั่งซ้ายมือของกล้องนะโอ้อยู่ทางนู้นนะ101มหาสารคามสาธุ ทางซ้ายมือก็มาเป็นจำนวนมากนะเลยจันทีเดียวเอาอุดรนะจังหวัดอุดร อุดรธานีมีบ้างไหมอุดรธานีอ๋ออยู่ใกล้ๆอาตมานี่นะจำนวนนะเอาทีนี้พี่น้องโทรไปหาอาตมานะกลัวว่าจะมาไม่ทันงานอาจารย์จะไปได้อย่างไรจะเปิดงานกี่โมงนะนั้นดิฉันจะข้ามเรียกพูดภาษาลาวเขาบอกว่าอะไรไม่รู้ขานะอาตมาไม่รู้ขาอะไร <laughs> ขน้อย <laughs> เอานู่นนะจากสปป.ลาวนะมาอยู่กี่ท่านกี่คนยกมือหน่อยสปป.ลาวโอ้พี่น้องข้ามโขงมาทางฝั่งนี้ <laughs> มาอยู่ใกล้ๆฝั่งนี้เองโทรหาอาตมาตั้งแต่วันที่ได้รู้ข่าวงานคุณโยมตั้งแต่มีการยิงสปอตออกไปทางด้านดีดีทีวีสาธุดังๆให้กับพี่น้องริมฝั่งโขงเราฝั่งโน้นหน่อยคุณโยม สาธุนี่คือพี่น้องสองฝั่งโขงเป็นการปฏิบัติธรรมนานาชาติอย่างแท้จริง นะเรามาอยู่ที่นี่คือการปฏิบัติธรรมนานาชาติเอาก็ส่วนจังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามและก็ไม่ได้ขานเอ่ยจังหวัดนครพนมพื้นที่อยู่ที่ไหนหนอนครพนมยกมือหน่อยนครพนม เอาอยู่ทางนี้นครพนมเจ้าของพื้นที่นะทางฝั่งนู้นก็เยอะแล้วก็อยู่ข้างในนะข้างในนั้นก็ยังเต็มเลยนะคุณโยมนะเจ้าของพื้นที่รู้ดีว่าตรงจะอยู่ตรงไหนปลอดภัยนะก็เลยไล่นอกพื้นที่ออกมา นะก็มาอยู่ข้างนอกนะก็เป็นผู้ครูบาอาจารย์ที่นำมานะก็หลายรูปหลายองค์ส่วนจังหวัดที่ไม่ได้เอ่ยนามก็อย่าได้น้อยใจนะเนื่องจากว่าเป็นข้อจำกัดทางด้านข้อมูลกรุงเทพมหานครทราบว่ามา3คันรถบัสนะได้เดินทางมาแล้วก็แจ้งมาที่อาตมามาเจอกันอยู่ที่ปั๊มนะจำนวน3คันรถบัสด้วยกันนะแล้วก็มาจากนนทบุรีอีกนะประมาณ4รถบัสนะเท่าที่นับมาไล่คันมาก็เกือบ20กว่าคันเลยทีเดียวส่วนครูบาอาจารย์นะก็นั่งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของอาตมานะขวามือของคุณโยมนี่ก็มาจากหลายที่หลายแห่งมาจากจังหวัดสุรินทร์แล้วก็นำพาญาติโยมมาโดยเฉพาะพระเถรานุเถระนะหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดนะแล้วก็พระเถรานุเถระหลายหลายรูปเลยคุณโยมแล้วก็ที่เราเห็นนั่งอยู่ตรงนู้นมีครูบาอาจารย์และก็ญาติโยมมาถามอาตมาว่าเอ๊ะท่านมาจากที่ไหนนะข้ามมาจากฝั่งพม่าหรือยังไง นะถ้าดูดีทีวีก็คงจะ เห็นแล้วก็ นะเห็นแล้วก็คุ้นเคยกันดีนะท่านสรพานอนันตบรรพตนะสรพานอนันตบรรพตนะทางฝั่งนู้นคนโยเป็นพระฝ่ายของมหายานที่ทำงานร่วมกับดีดีทีวีของคณะสงฆ์นะเป็นหนึ่งในคณะสงฆ์ไทยเอาสาธุหน่อยคุณโยม มาจากนครปฐมมุ่งตรงมาจากต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนาที่ข้ามมาฝั่งแรกเห็นอยู่ฝั่งนี้เอานครปฐม หายออกจากประตูได้ยังนครปฐมยกมือหน่อยอ๋อสลายม็อบมาอยู่ฝั่งนี้ เอาสาธุ นะสาธุนี่มาจากโซนของภาคกลางคุณโยมนะก็คิดว่าครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านนะอาจจะไม่ได้เอ่ยนามครูบาอาจารย์นะเนื่องจากว่าข้อจำกัดของนั่นกับผมท่านพระอาจารย์สุพิษนำมาจากถ้ำผาใหญ่ลูกศิษย์หลวงปู่ชาญนำมา20กว่าคันรถบัสคุณโยมสาธุหน่อยจากจังหวัดเลย นั่งอยู่ทางฝั่งนู้นนะพระครูศรีธีรพรนำมาจากภูเรือใครอยากจะไปเที่ยวเมืองหนาวสุดนะเรียกว่าที่สุดในประเทศสยามคุณโยมนะเอาขออภัยอาตมาย้ายฝั่งก่อนเขาไล่ที่ ครูบาอาจารย์ไล่ที่กันเนี่ยนี่ก็คือจากนะทางฝั่งของพระศรีธีรพรจากจังหวัดเลยเช่นเดียวกันที่ภูเรือคุณโยมสาธุให้ครูบาอาจารย์หน่อย ส่วนท่านพระอาจารย์สมบัติพระครูอุดมวรานุวัฒน์ยืนอยู่ทางฝั่งนู้นคุณโยมนะครูบาอาจารย์ซึ่งได้นำนะเป็นเจ้าของสื่อสถานีวิทยุคลื่นยักษ์และก็คลื่นใหญ่ในอำเภอวังสะพุงนะท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรก็น่าจะอยู่ทางฝั่งนี้อยู่ติดกับท่านพระอาจารย์สุพิษใครได้ยินเสียงหล่อๆเชื่อมโยงไปแถวจังหวัดสุรินทร์ที่ 89 RFM ก็รูปนี้แหละคุณโยมที่ถามอาตมาแต่อย่าไปเทียบหน้าตากับอาตมาก็แล้วกันนะ คืออาตมานั้นอย่างไรก็เหนือกว่าใครอยู่แล้ว โยมจะจำกันได้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้เราก็จะได้นำเขาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดภาพที่ปรากฏในวันนี้แก่สายตาของชาวโลกนะแก่สายตาของชาวโลกนะก็ต้องขออภัยอาตมานี่ตื่นเต้นตกใจพอๆกับญาติโยมไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนหนึ่งในนั้นอาตมาจะเป็นผู้ที่เป็นแกนนำหลักก็คือท่านพระอาจารย์นะ ปลัด เดชาอาสโพสกายหาอาตมา4 ทุ่มแล้วก็ยังไม่นอนอยู่5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ยังสนทนากันอยู่ทางวิทยุจบรายการทางจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็มาต่อกับที่สุรินทร์กับอาตมาเกือบถึงเที่ยงคืนดีนะไข้ขึ้นจับท่านก่อนไม่งั้นคงไม่ได้นอนกันทั้งสองรูปคุณโยมนะก็คงจะตื่นเต้นพอๆกันอาตมาก็เช่นเดียวกันงานนี้นะที่เกิดขึ้นได้มีความเป็นมาอย่างไรเราจึงมาฉลองพุทธยันตีกันหน้าที่ตรงนี้แล้วเหตุใดจึงมาจัดที่พระธาตุพนมตรงนี้ก็คงจะ ถามไปทางท่านครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นท่านพระอาจารย์ปรัชเดชาอาสโพท่านพระอาจารย์มหาศิลป์คุตวัฒโนท่านพระอาจารย์พระครู สิริ พัฒนนิเทศนะ พระอาจารย์มหานำพลนะซึ่งเป็นเจ้าพ่อแห่งภูสิงห์คุณโยม <laughs> ทางกาฬสินธุ์ถ้าบอกเจ้าพ่อแห่งภูสิงห์ที่สูงที่สุดบันได500 กว่าขั้นคุณโยมนะใครจะไปตักบาตรเทโวในช่วงออกพรรษาก็ดูหน้าพระรูปนี้ไว้ก็แล้วกันนะติดต่อที่ท่านได้ตอนนี้ก็ต้องนิมนต์ท่านพระอาจารย์ปรัชเดชาอาสโพได้นะพูดถึงนะเรื่องราวที่ได้เกิดต้นกำเนิดแห่งงานนี้ขึ้นมาก่อนครับท่านพระอาจารย์
ก่อนอื่นก็ต้อง ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนี เจ้าคณะจังหวัดนครพนมเจ้าวัดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุสรณ์ธรรมคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระ ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่พี่น้องพุทธศาสนิกชนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เอื้อเฟื้อ ให้สถานที่ในการ เพาะบ่มสั่งสมคุณงามความดีให้กับพระลูกพระหลาน ที่เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างที่ โดยพระเดชพระคุณมีความเมตตา ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็ได้ฟังว่าพระเดชพระคุณนั้นได้ถวายวัด พระธาตุพนมให้กับทุกท่านได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ก็ถือว่าการคำกล่าวนี้บางทีบางครั้งอาจจะฟังเป็นธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาท่านผู้ฟัง กว่าที่จะเกิดงานเหล่านี้เกิดขึ้นนั้น จริงอยู่อาจจะใช้คำว่ามันก็ยาก แต่ถามว่ายากไหม สำหรับตัวอาตมาแล้วอาตมาบอกว่าไม่ยาก นะไม่ยากถ้ามีใจอยากจะทำคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา แต่ใครอื่นนั้น ผู้ที่เริ่มเรื่องหรือว่าเป็นผู้ที่ปรารภ คำพูดเหล่านี้ก่อนที่จะมีงานอย่างนี้เกิดขึ้นณเวลานี้ท่านได้มานั่งอยู่ณที่ตรงนี้แล้ว คิดว่าท่านพระอาจารย์ ผู้ที่ปรารภคำพูดคำนี้เป็นคำแรกขึ้นมาท่านสามารถที่จะถ่ายทอดคำพูดเหล่านี้ให้กับพี่น้องของเรา ที่นั่งอยู่หน้าที่ตรงนี้ แล้วก็กำลังติดตามรับชมอยู่ทั่วโลกในเวลานี้ เพื่อจะได้ทราบว่างานเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้ มีต้นกำเนิดมาอย่างไร ก็จะให้ท่านพระอาจารย์มหาศิลป์ คุตวัฒโนเจ้าวัดวัดป่าบ้านผืออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ได้ นำเรียนต่อพระเถรานุเถระแล้วก็ แสดงให้กับญาติโยมได้รับทราบ ว่าที่มาที่ไปนะที่ตรงนี้มีที่มาอย่างไรเพราะว่าท่านพระอาจารย์ท่านเป็นผู้ปรารภคำนี้เป็นคำแรกก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ครับ
ขอถวาย ความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่านครับ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ภาพบรรยากาศที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็นในขณะนี้ ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้น ไม่เคยปรากฏ ทางด้านสายตาของเรามาก่อน ความจริง คนจำนวนเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเห็น แต่ว่าจะอยู่ในลักษณะอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นว่า สนามสุพัชลาไสย ที่จุคนได้ นะเป็นจำนวนมากเราก็เคยได้เห็น แล้วก็สถานที่ต่างๆที่เปิดคอนเสิร์ตแสดง ก็มีเป็นจำนวนมาก แต่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าอัศจรรย์ ความอัศจรรย์อยู่ที่พลังประชาชนมาณที่นี้นั้น เป็นการมาด้วยความศรัทธา ต่อพระรัตนตรัย อาตมาภาพขอ พูดกับท่านทั้งหลายณที่ตรงนี้ว่า เกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกิดขึ้น ในวันนี้นั้น มันเป็นจุดเล็กๆขออภัย เป็นจุดเล็กๆที่เกิดขึ้น โดยเป็นความคิดที่อาตมาภาพไม่ได้คิดอะไร ที่มากมายนัก แต่ว่าความคิดเล็กๆนั้นมันไปสู่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา บางคนบางท่านตั้งปัญหาถามบอกว่า การเคลื่อนย้ายผู้คนไปเป็นจำนวนมากๆแล้วก็ไปเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น ถามว่าได้ประโยชน์อะไร ทำทำไม ทำไมจึงต้องทำ สู้เราปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดแล้วก็เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องไม่ได้ หรือไม่อย่างนั้นก็คือการเข้ากรรมฐานเป็นระยะเวลาหลายวันหรือเป็นเดือน อย่างนี้จะเป็นการได้ประโยชน์มากกว่า ดีกว่าการที่เคลื่อนย้ายประชาชน แล้วก็ไปเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นณจุดนี้อาตมาภาพไม่ได้คิดถึงว่าการที่พวกเราท่านทั้งหลายมาสู่ณจุดนี้นั้น จะทำให้พวกเรานั้นเป็นพระอรหันต์ในชั่วข้ามคืนวัน แต่จะเริ่มจากจุดเล็กๆนี่หมายความว่าการที่บุคคลทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย มีความหลากหลาย นั่นก็คือว่าบุคคลบางคนเป็นคนที่มีสติมีปัญญาดี เป็นคนที่มีจิตใจที่ละเอียดอ่อน สามารถที่ฝึกฝนพัฒนาตนเองได้เร็วก็มี บุคคลบางคนนั้นต้องอาศัยตาได้ดูหูได้ฟัง จะเกิดความเลื่อมใสศรัทธา หรือพัฒนาตนเองขึ้นมาได้ดี ฉะนั้นจุดเล็กๆอย่างเช่นว่าการที่บุคคลบางคนอาตมาภาพเคยพูดดีๆทีวีวันนั้นบอกว่า เราซื้อผ้าขาวให้เขาเนี่ย เขาก็ยังไม่เอาเลย ซื้อให้เขาฟรีๆนะว่าคุณไปใส่ผ้าขาวออกไปปฏิบัติธรรมไหมเขาไม่เอาหรอก แต่บางคนเนี่ยเขาลำลึกถึงสิ่งสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นพระธาตุพนม เขาอยากจะมาอยู่แล้ว พอชักชวนเขามา ผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อมาแล้วไม่มาเปล่า แต่เป็นการมาในรูปแบบที่สร้างภาพอันชัดเจนนั่นก็คือการใส่ชุดขาวออกมาด้วย ซึ่งเป็นอันสัญลักษณ์ของพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา เมื่อเป็นอย่างนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการใส่ยูนิฟอร์มหรือเครื่องแบบของชาวพุทธ บางท่าน พอใส่แล้วก็เกิดความรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตนเองที่ได้ใส่อย่างนั้น ยิ่งเราท่านทั้งหลายได้มาเห็น มวลประชาชนที่มีจำนวนมากอย่างนี้ มันเกิดความรู้สึกที่เป็นความอัศจรรย์หรือตื่นตาตื่นใจโดยธรรมชาติคุณโยม อันนี้เราท่านทั้งหลายบางทีพอมองเห็นนะยุคคุณยายบางท่าน มองเห็น ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาใส่ชุดขาวจำนวนมากๆอย่างนี้โยมเกิดปีติน้ำตาไหล อ้าวทำไมมันจึงเกิดขึ้นมาได้เพราะนี่แหละคือแรงจูงใจที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ดู และยิ่งพวกเราได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ท่านได้เทศได้บรรยายให้พวกเราฟังเราก็จะเกิดสติเกิดปัญญาเพิ่มพูนภาษาทะความเลื่อมใสยิ่งๆขึ้นไป อาตมาภาพคิดตอนแรกเป็นอย่างนี้คุณโยม คือพูดถึง การที่จะนำพาญาติโยมชาวคลื่นธรรมโคตรหรือทางฝั่งอำเภอรัตนบุรีโซนอีสานใต้ มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นเวลา1 คืน โดยที่ ไม่ได้เดินมาเหมือนอย่างพี่น้องชาวกาฬสินธุ์แต่ว่าจะนั่งรถมา ท่านอาจารย์ท่านปลัดเดชาท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมก็จะเอาด้วย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และจุดเล็กๆเหล่านั้นเป็นการขยายผล โดยการที่เราร่วมแรงร่วมใจกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือใช้สื่อ ที่มีอยู่ใน ภาคอีสานแล้วก็ทั่วประเทศไทยเท่าที่เราจะเป็นพันธมิตรได้ แล้วก็เท่าที่เราจะร่วมอุดมการณ์กันได้ แล้วก็ร่วมกับสื่อส่วนกลางนั้นก็คือ DDTV ซึ่งเป็นทีวีที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของมหาเถรสมาคม เช่นกัน แล้วก็ขยายผลโดยการประชาสัมพันธ์ กระตุ้นปลุกเร้าทำให้ท่านทั้งหลายได้มองเห็นความสำคัญ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญอยู่แล้ว เรามีความศรัทธาความเลื่อมใสอยู่แล้ว ยิ่งเป็นการชักชวนกันมาทำคุณงามความดีได้เห็นภาพอย่างนี้ ยิ่งทำให้เรานั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้นไป และอีกประการหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ซึมซาบก็ไปสู่จิตใจของพวกเราทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพ มีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่า จะสามารถที่จะทำให้พวกเรานั้นเปลี่ยนความคิดหรือวิถีชีวิต ที่เคยมีความคิด แบบเดิมๆแบบเดิมๆนี่อาจจะหมายความว่าเดิมๆในทางที่มันไม่ดีนะ เปลี่ยนความคิด กลับเนื้อกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วเป็นดีได้ มีความเชื่อมั่นอย่างนั้นด้วยเหตุนั้น จุดเล็กๆก็คือวันเวลาที่จำกัดมีเพียงแค่คืนเดียวแต่เราได้ฟังจุดเล็กๆจากการที่เราเดินทางออกจากบ้านมาเพื่อที่จะมานมัสการพระธาตุพนม เพื่อที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม มันอาจจะกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเราก็เลยก็ได้ เนี่ยอาตมาภาพก็เกิดความรู้สึกอย่างนั้น ด้วยเหตุนั้น ความคิดเหล่านี้จึงเกิดการขยายผล แล้วก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสื่อต่างๆ ซึ่งก็ได้ ให้ความร่วมมือและครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายบางท่านนี่เมื่อได้ยินข่าวเท่านั้น ท่านก็นำพาญาติโยมมา เป็นจำนวนมาก ที่ไม่ได้ออกนามก็หลายแห่งหลายที่ด้วยกันด้วยเหตุนั้นพลังประชาชนที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้อาตมาภาพจึงบอกว่าเป็นพลังมหัศจรรย์โยม เป็นพลังมหัศจรรย์ต้องใช้คำนี้เลย ในชีวิตของเรา นับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่แน่เราอาจจะไม่เห็น ทำไมจึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะบางคนบางท่าน ก็อาจจะมาไม่ได้ ในปีต่อไป เพราะบางคนบางท่าน ในปีต่อไปอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ที่จะได้เห็น ฉะนั้นในช่วงที่เรายังไม่แก่เกินไปเรามาได้ หรือเรานั้น ยังไม่ตาย หรือเรานั้นยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยถึงขนาดว่าหามเข้าโรงพยาบาล เรายังมีเวลามาได้โยมถือว่าโชคดีขนาดไหนบางท่านในจองรถเอาไว้แล้วนะ บางท่านจองรถเอาไว้แล้วยกเลิกไปก็หลายคน เพราะมีความจำเป็นนั่นก็คือป่วยไข้ บางคนก็บอกว่า ลูกป่วย หลานป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลบางคนนี่บอกว่า มาไม่ได้เพราะติดภารกิจด่วน นี่คือความโชคดีของพวกเราที่ภารกิจตรงนั้นเราปลดเปลื้องพันธนาการเหล่านั้นจนหมดแล้วจนมานั่งอยู่ณที่ตรงนี้คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นบุญของพวกเราทุกคนทุกท่านขอให้พวกเราสาธุให้ตัวเองโดยพร้อมเพรียงกันเถิด ทุ
แหม ชื่นใจ ฟังท่านพระอาจารย์พระมหาศิลป์พูดทีไรเนี่ยชื่นใจ หลักการเหตุผล ของท่าน แล้วก็ยกหลักฐานขึ้นมาพูด ชัดเจนคุณโยม มาเพียงวันเดียวคืนเดียวหลายคนสงสัยถามว่าจะได้อะไร แน่นอนละฮะ เจตนาตั้งแต่เริ่มก่อนทำ ขณะทำหลังทำ ถ้าเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์และทำให้จิตใจเราไม่ขุ่นมัว กุศลเกิดตลอดเวลา ทั้งชีวิตเลย และจุดนี้นะคือเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่จะนำพาให้ชีวิตของเราแต่ละท่านที่มาเนี่ย ประสบความสำเร็จ อันสูงสุด ด้วยกันทั้งนั้น นั่นก็คือ พอฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง บรรลุเป็นอริยบุคคลกันหมดเลย ไม่สาธุแปลว่าไม่ชอบ เรื่องสำคัญมากก็คือการเรื่องของการสร้างเหตุปัจจัยเพียงเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับการทำอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก